อ้าวมดดำเรียงแถวกันนี่ จะรีบไปนะคะ รีบกลับรัง นี่หัวแถวอยู่นี่จ้ะ จะไปไหน สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aryong ยูทูปนะคะ วันนี้จะพามาคุณผู้ชมมาดูขบวนมดค่ะ มดดำนะคะ นี่เป็น โอ้เดินเร็วมากเลยกำลังจะกลับรังค่ะ เช้าเช้า ไม่ใช่เดินนะคะ ไม่ใช่ไต่ วิ่งค่ะ อ้าว อันนี้มันแตกแถว อ้าวตัวนี้ ตัวนี้เดินตามไม่ทัน
มันหวยด้วยนะ ให้ทางมันเลยถือว่าได้ให้ ให้จะไม่ยังไม่หวย